เตรียมผ่าตัดเสริมหน้าอกนะคะ ตื่นเต้นค่ะศัลยกรรมครั้งแรก สวัสดีค่ะ ชื่อตุนตุนนะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทค่ะ ก่อนที่จะมาศัลยกรรมนะคะ ตูนตูนก็ไปปรึกษาคุณหมอหลายคลินิกเหมือนกันค่ะ ตูนตูนหาข้อมูลประมาณ สอง เดือนค่ะ ก็ด้วยเพื่อนด้วยแล้วก็เพจรีวิวของทางวันใหม่คลินิกด้วยทำให้ตัดสินใจได้แบบมาผ่าได้เร็วขึ้นนะคะ ชื่อเสียงของคุณหมอค่ะ แล้วก็ประสบการณ์ของคุณหมอที่ทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกมาหลายปี ด้วยเทคนิคส่องกล้องผ่าตัดอะค่ะ มันแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าเราไม่ต้องใส่สายเดนในตอนที่ผ่าตัดทำให้พักฟื้นได้เร็ว แล้วก็รู้สึกว่าเจ็บน้อยที่สุด เราก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมผ่าตัดศัลยกรรมเสริมหน้าอกนะคะ กับคุณหมอปิติค่ะ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าศัลยกรรมครั้งแรก ก็อยากเสริมหน้าอกเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ จะได้แต่งตัวสวยๆ
หมอปิติรุจนเวชนะครับ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ ก็อยู่ที่วันใหม่คลินิกครับ แต่วันนี้เรามาผ่าตัดที่โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีครับ การผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยทำได้ทั้งในคลินิกแล้วก็ทำที่โรงพยาบาลนะครับ แต่โรงพยาบาลเนี่ยมีความปลอดภัยกว่าอยู่แล้วครับว่า หนึ่งคือเรามีหมอหลายสาขานะครับ มีอุปกรณ์รวมถึงความสะอาดของห้องผ่าตัดเนี่ยซึ่งไม่ว่าจะทำคลินิกดีขนาดไหนเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะเทียบกับโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลระดับมาตรฐานระดับสากลนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งความปลอดภัยความสะอาดเนี่ยผมว่าผ่าที่โรงพยาบาลเนี่ยดีกว่านะครับ ครับเคสนี้เนี่ยคนไข้เนี่ยต้องการที่จะได้หน้าอกเนี่ยที่ดูเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็เนินเนี่ยไม่สูงมาก ขนาดที่แนะนำเนี่ยก็จะประมาณ สามร้อย ต้นๆครับ คนไข้อยากได้ประมาณ สามร้อยสิบห้า ซีซีครับ คนไข้เคสนี้เนี่ยเลือกทางใต้ราวนมเพราะว่าต้องการให้พักฟื้นน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เขามองว่าแผลเนี่ยประมาณ สามเซนติเมตรเนี่ยนะครับ ไม่ถึง สี่เซนติเมตรเนี่ยค่อนข้างเล็กมาก แล้วก็ไม่มีปัจจัยเสี่ยง ซึ่งเป็นแผลเป็นง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ ซิลิโคนที่เราเลือกใช้ในเคสนี้นะครับ เราเลือกให้เหมาะสมกับตัวคนไข้แล้วก็ความต้องการของคนไข้ ซึ่งต้องการแบบที่เป็นธรรมชาติ แต่ปัจจุบันเนี่ยมีซิลิโคนที่ผิวซิลิโคนเนี่ยค่อนข้างหนา ซิลิโคนนมเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตามตำแหน่งของร่างกายนะครับ คือตอนนอนเนี่ยจะดูเหมือนทรงกลม แต่ตอนนั่งเนี่ยจะดูเหมือนเป็นทรงหยดน้ำครับ จะดูเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น ซิลิโคนยี่ห้อนี้เป็นริ้วน้อยมาก แล้วก็เป็นพังผืดน้อยมากครับ ทำให้ในระยะยาวเนี่ยมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงครับ เทคนิคที่เลือกใช้เนี่ยเป็นเทคนิคการส่องกล้องทางใต้แผลราวนมนะครับ ลักษณะกล้องเนี่ยก็จะเป็นกล้องที่ให้แสงนะครับ ซึ่งมองเห็นว่าเราผ่าตัดไปในชั้นไหนอยู่ใต้กล้ามเนื้อยังไง เห็นเส้นเลือดยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ทำให้ไม่เสียเลือด สร้างช่องที่ไว้ซิลิโคนได้พอดี ซิลิโคนไม่ไหลออกข้าง แล้วก็ไม่เป็นอกแฝดครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังทำให้เจ็บน้อยพักฟื้นน้อยมากครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่สายระบายเลือดเลยครับ การผ่าตัดแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้สายระบายเลือด เพราะว่าตอนผ่าตัดเนี่ยไม่มีเลือดออกเลยนะครับ เมื่อมันไม่มีเลือดออก มันก็ไม่จำเป็นต้องใส่สายระบายเลือดไว้ครับ แล้วก็ไม่ได้ทำให้คนไข้เสี่ยงมากขึ้นหลังผ่าตัดนะครับ โอกาสติดเชื้อน้อย ไม่จำเป็นต้องไปเจ็บตอนที่ดึงสายระบายเลือดออกครับ
หลังจากที่ผ่าตัดสดๆร้อนๆเลยนะคะ อย่างแรกก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เจ็บอย่างที่เราคิดเลย อย่างที่คนอื่นเขาบอกว่ารถสิบล้อทับอะไรเงี้ย มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเลย เรารู้สึกว่ามันแทบไม่เจ็บอย่างนั้นเลยค่ะ อาการตอนนี้ก็คล้ายๆกับว่าปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราแบบไม่ได้ออกกำลังกายมาแบบวันหรือสองวันแล้วแบบกลับมาออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งปวดแค่บริเวณนั้นแค่นั้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเดินนั่งลุกได้ปกติทุกอย่างเลย รู้สึกดีใจค่ะหลังทำปุ๊บรู้สึกแบบมันเป็นอย่างที่เราคิดนะ พอเสริมปุ๊บไม่ได้เวอร์เกินไปตามที่ปรึกษากับคุณหมอเลยว่าเราอยากได้ธรรมชาติเรารู้สึกว่าทำปุ๊บรู้สึกว่ามันพอดีอะค่ะ
เป็นไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ
ตอนนี้ไม่รู้สึกเจ็บค่ะ
ยังไม่รู้สึกเจ็บนะคะผ่าตัดทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ
ใช่
สบายใจได้
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
ได้ค่ะ รอมันเข้าที่แค่นั้นเองค่ะ ใบรับประกันเนี่ยเขาจะมีใบรับประกันให้นะ ในกล่องเนี่ยมันมีใบรับประกันซึ่งเขาจะให้ตอนกลับอะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> เบื้องต้นเนี่ยการดูแลหลังผ่าตัดของการเสริมหน้าอกแบบวิธีส่องกล้องเนี่ยนะครับ ดูแลง่ายมากครับ ดูแลดีที่สุดคือคุณไม่ต้องไปดูแลอะไรกับมันเลย ใส่บราไว้ตลอดในช่วง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกนะครับ ถอดเฉพาะตอนอาบน้ำเท่านั้นเอง แผลเนี่ยเราติดเป็นแผ่นกันน้ำไว้ สามารถอาบน้ำได้เลยตั้งแต่วันรุ่งขึ้นครับ แล้วก็ซิลิโคนแบบนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องนวดนะครับ ไม่ต้องตัดไหมครับ ส่วนใหญ่ก็จะนัดคนไข้เนี่ยหลังผ่าตัดประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์มาตรวจดูความเรียบร้อยครับ หลังผ่าตัดเนี่ยนะครับใช้ชีวิตได้ปกติทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าห้ามยกของหนักแค่นั้นเอง เรื่องการกินอาหารห้ามกินอาหารทะเลดิบ งดแอลกอฮอล์งดอาหารเสริมเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนครับ